สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> นอนไปเร็วพ่อเอานอนมา อืม ไม่เอายังไม่เล่น นอนตื่นนึงก่อนเดี๋ยวพ่อแกะให้เลย <laughs> เออเห็นไหมสะอึกเนี่ยกินน้ำเลยหยิบน้ำกินเลย น่ะน้ำน่ะ เออ หยิบน้ำกินเลยเอาเหวี่ยงทิ้งอีก เอาละเอาละ อะไร ก็ตื่นนอนตื่นนึงเดี๋ยวพ่อแกะให้เล่น เบ่งขี้เหรอน่ะ ฮะ <laughs> ขี้แตกเหรอ เออ ออกเปล่า ออก เออเออเออ เอาเดี๋ยวอ้วกเฟส แม่ตะโกนลูกแม่ตะโกน มา ให้พ่อดิ อะไรเอ่ย ไหนเอามาให้พ่อนะ ออกไหม ออกเปล่า <laughs> เบาๆไม่ตะโกนสิลูก เอ้าเฟส <laughs> อะไรบอกพ่อดีๆดิ ฮะ อืม <laughs> อะไรเอ่ย ทำไมอาการมันเป็นยังไงบอกพ่อสิ ฮะ ทำไมมันเป็นยังไงอ่ะ เออ เอากินนม เปิดลิงเลย เอาอะไร เรียนไม่ได้โทรศัพท์พ่อเนี่ย